สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้เป้ก็เอาเลขมาแบ่งปันนะคะ วันนี้เป้จะให้หวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะ งวดที่แล้วนี้มีใครได้บ้าง เพราะว่าเป้ เป้ลงไปใน ลงไปใน อ่า ในหวยฮานอยเนาะ วันนี้ก็เลยแยกจะได้ จะได้มาลุ้นกันนะคะเนาะ งวดที่แล้วเราให้ ห้าสาม กับ ห้าสี่ เด่นสี่กับเด่นห้าใช่ไหมคะ มันก็มาสี่มาห้าเนาะ สามตัวแตกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ถูกหวยด้วยนะคะ มาลุ้นกันวันนี้นะคะ มาลุ้นกันวันนี้นะคะ มาลุ้น เอ้ย มาลุ้นกันวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะคะ เด่นของเรา หก กับ ห้า นะคะ ดูว่างวดนี้สองตัวนี้จะมาไหมนะคะ เนาะ สองตัวนี้จะมาไหม เป้ให้แค่ สองหางนะคะ ให้สองหางนะคะ ให้ ห้าห้า เอ๊ะ สาม สาม ห้าห้า แล้วก็ เจ็ดหก เจ็ดห้า ตัวเดิมนะคะ เนาะ ตัวเดิม อ้าว สามตัว สามตัว ห้า เจ็ดหก ห้า ห้า เจ็ด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เนาะ เป้ก็ได้ลอตเตอรี่มา เจ็ดหก เจ็ดหก มาสี่ใบนะ งวดนี้ได้ลอตเตอรี่เนาะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยรัฐบาลไทยนะคะ <laughs> ก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มาลุ้นกันงวดนี้สามตัวจะแตกอีกไหมนะคะ เนาะ รวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ